คุยกับคุณ Varawut ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งตอนนี้คุณ Varawut พร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณ Varawut ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุคนสวัสดีครับคุณกนิกาและท่านผู้ชมครับผม Varawut ครับ
ครับสรุปแล้วเมื่อวานตามที่ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยปรากฏว่ายังไงครับสังคมเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือครับว่าที่บอกว่าถ้าใครไปขุดเจาะบ่อบาดาลโดยไม่ขออนุญาตเนี่ยจะถูกปราบปรามฟันไม่เลี้ยงเนี่ยอันนี้คือยังไงครับ
คือคงต้องทำความเข้าใจก่อนว่าบางครั้งเนี่ยสื่อมวลชนเนี่ยนะครับบางแขนงเนี่ยก็ชอบเอาคำพูดที่ผมไม่ได้พูดนะครับแล้วก็นำไป
ครับ
อืม
บิดเบือนจนกระทั่งทำให้เกิดดราม่าสังคมไทยวัน
ครับ
ค่ะ
นี้ต้องเรียนว่าชอบดราม่ากันเหลือเกินไม่ค่อยชอบความจริงกันนะครับ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็คือมีการถามว่าสิ่งที่ทางมีกลุ่มภาคเอกชนหรืออย่างในกรณีนี้กลุ่มพิมรี่พายไปทำเนี่ยนะครับเป็นอย่างไร
ค่ะ
อืม
ผมก็ชื่นชมไปอย่างที่คุณยุคนได้กล่าวไปเมื่อสักครู่
อา
นะครับแล้วก็คำถามต่อมานะครับก็มีสื่อบางท่านก็ถามว่าถ้าหากว่ามีการไปลักลอบขุด นะครับจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้คงต้องทำความเข้าใจกับทางคุณยุคนคุณกนิกาและท่านผู้ชมนะ
อืม
ค่ะ
ครับว่าสมมุติว่าถ้าหากว่ามีบ่อบาดาลอยู่บ่อหนึ่งนะครับพี่น้องประชาชนหลายร้อยชีวิตใช้จากบ่อนี้แล้วอยู่ๆก็มีการไปลักลอบขุดเจาะบ่อบาดาลใกล้เคียงกันโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยจนทำให้บ่อบาดาลบ่อที่คนใช้กันอยู่เยอะเนี่ยมีปัญหาขึ้นมาอันนี้ก็
อืม
ค่ะ
ต้องถามว่ามันถูกต้องหรือไม่ถึงได้เป็นที่มาว่าการจะขุดบ่อบาดาลแต่ละที่นั้นเนี่ยจะต้องได้รับการอนุญาตจากทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเสียก่อน
ครับ
คือที่ทำทั้งหมดนี้เนี่ย การมีกฎมีระเบียบทุกอย่างนั้นเนี่ยมันก็เพื่อเป็นเรียกว่าความปลอดภัยแล้วก็การดูแลพี่น้องประชาชนให้มีความทั่วถึงนะครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเองนั้นเนี่ยเราไม่ได้ดูเพียงแค่เอ่อต้องเรียนว่าไม่ใช่เพียงแค่คนเอ่อสิบคนยี่สิบคนแต่เราดูกันทั้งตำบลทั้งหมู่บ้าน
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยกรมเองได้เจาะคือต้องเรียนว่ารัฐบาลชุดนี้ตัวผมเองเนี่ย เข้ามารับตำแหน่งตั้งแต่วันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับอะไรที่เกิดมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วถ้าหากว่ามีเรื่องไม่ชอบมาพากลอันนี้ต้องเรียนว่าเดี๋ยวเราจะรับไปดูแล้วรับไปตรวจสอบแต่ว่าตั้งแต่วันที่ผมเข้ามาทำงานถึงวันนี้เราเจาะบ่อบาดาลไปนับพันบ่อนะครับแล้วก็เป็นบ่อบาดาลขนาดใหญ่เพื่อการเกษตรแปลงใหญ่พี่น้องประชาชนแต่ละจุดที่เราขุดไปนั้นเนี่ยได้รับประโยชน์เป็นพันไร่มีทั้งแผงโซลาร์เซลล์มีถังเก็บน้ำขนาดใหญ่เอ่อสี่แสนห้าแสนลิตรนะครับประมาณเอ่อแสนสองหมื่นลิตรเนี่ยประมาณสามถังสี่ถังหลายต่อหลายจุดที่
ครับ อืม อืม
อืม
เราไปเปิดทั้งภาคเหนือกลางอีสานใต้เพราะว่าผมนั้นเนี่ยได้เดินทางไปครบทั้งหมดแล้วเจ็ดสิบหกจังหวัดไปดูแต่ละที่แต่ละที่ว่าเป็นอย่างไร นะครับ
อืม
ดังนั้นต้องเรียนว่าเจ้าหน้าที่พนักงานข้าราชการของกรมน้ำบาดาลนั้นเนี่ยเราทำงานกันอย่างหามรุ่งหามค่ำ นะครับไม่ได้เจาะเพียงแค่บ่อหรือสองบ่อเพียงแต่ว่าเรามีกำลังคนอยู่ส่วนหนึ่งเรามีเงินงบประมาณอยู่ส่วนหนึ่งแต่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะครับมีความต้องการน้ำเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศดังนั้นเนี่ยเราก็เร่งทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ
ครับครับคุณ
ดังนั้นประเด็นที่พูดเมื่อวานนี้เป็นเพียงเท่านี้เอง
Varawut ครับมันมี ครับครับคุณ
อืม
Varawut ครับคือถ้าแบบนี้มันก็เหมือนกับคือคือตอนนี้คุณพิมรี่พายเขาเขาโด่งดังเวลาเขาพูดอะไรออกไปเนี่ยคนจะฟังเขาเยอะคือคุณพิมรี่พายเนี่ยก็บอกว่าอยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยทำให้เด็กมันดูไม่งั้นเด็กมันจะขำเอาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณ Varawut พูดเมื่อสักครู่เนี่ยอันนั้นคือผลงานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่ทำมาโดยตลอดแต่ว่ามันไม่มีการ present หรือว่า โปรโมทออกไปแบบนี้หรือเปล่าครับ
คือต้องเรียนว่าผมเองไม่ใช่นักการตลาดนะครับผมเอง
ครับ
ค่ะ
เป็นฝ่ายบริหารแล้วก็เป็นนักการเมืองดังนั้นเนี่ยถ้าไปดูในเพจของผมนะครับ Top Varawut เนี่ยจะเห็นว่าตลอดปีกว่าที่ผ่านมาที่ผมทำงานมาผมได้นำเสนอเรื่องราวการที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำบาดาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำบนดินน้ำบาดาลบางจุดเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าเราดูแลพี่น้องประชาชนได้ทั้งตำบล บางจุดเราดูแลได้เกินหนึ่งตำบลด้วยซ้ำไปดูแลที่พื้นที่การเกษตรเนี่ยนับพันไร่เดินท่ออีกประมาณคือการเจาะระบบน้ำบาดาลเนี่ยนอกจากการเจาะแล้วจะมีระบบกระจายน้ำอีกนะครับอย่างที่เห็นในภาพนี้เนี่ยนี่เป็นที่ห้วย
อืม
ค่ะ
กระเจ้านะครับที่
อา
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับบางที่เนี่ยเจาะลงไปแล้วเนี่ยเรามีแหล่งน้ำใต้ดินเจาะลงไปสองร้อยกว่าเมตรนะครับอย่างในกรณีบางที่เจาะลงไปบอกว่าสี่สิบเมตรห้าสิบเมตรแล้วเจอน้ำเนี่ยผมต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนแถวนั้นแต่ว่าอย่างบาง
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
พื้นที่นะครับอย่างที่กาญจนบุรีเนี่ยต้องเจาะลงไปสองร้อยกว่าเมตรหรือแม้แต่ที่สุพรรณบุรีบ้านผมเองเนี่ยเจาะลงไปเนี่ยสี่ร้อยกับเจ็ดเมตรกว่าจะเจอน้ำบาดาล นะครับดังนั้นการเจาะพื้นที่สามสิบเมตรความลึกสามสิบเมตรสี่สิบเมตรกับเจาะสี่ร้อยเมตรเนี่ย ค่าการเจาะค่าใช้จ่ายเนี่ยแน่นอนต้องต่างกันอยู่แล้ว นะครับบางคนก็จะบอกว่าทำไมของคุณพิมรี่พายแสนเก้าของรัฐบาลเป็นสิบล้านอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ต้องเรียนว่า
อืม
make sense นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าทำแล้วเนี่ยดูแลชาวบ้านได้ประมาณสิบคนยี่สิบคนเนี่ยก็แสนเก้าแต่ถ้าหากว่าอย่างกรณีของกรมน้ำบาดาลเนี่ยดูแลที่นาได้ประมาณเป็นพันไร่ดูแลพี่น้องประชาชนได้ทั้งตำบลเนี่ยถ้าเทียบสเกลบัญญัติรายยางเนี่ยจากแสนเก้าเป็นล้านเก้าเป็นสิบเก้าล้านเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นตัวเลขที่ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่างบประมาณที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลใช้เนี่ยในการดูแลพี่น้องประชาชนบางจุดเนี่ยสามตำบลเลยนะครับแหล่งน้ำบาดาลแหล่งเดียวเนี่ยดูแลพี่น้องประชาชนได้สามตำบลบางแหล่งดูแลได้ทั้งเรียกว่าสามสี่หมู่บ้านเนี่ยด้วยสเกลแต่ละที่ที่ต่างกันไปเนี่ยต้องเรียนว่าการทำงานเรามีราคากลางอยู่สามารถตรวจสอบได้ไม่ใช่ทุกบ่อเนี่ยราคาสิบเก้าล้านหมดบางบ่อมีขนาดเล็กนะครับงบก็จะเหลือประมาณแค่สามล้านสี่ล้านนะครับบางบ่อขนาดใหญ่เรามีบวกระบบเดินท่อนับประมาณ
ค่ะ ค่ะ อา
สามสี่ กิโลด้วยเนี่ยราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปตามอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ รัฐมนตรีขอยกตัวอย่างเคสที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ ในพื้นที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองที่เขาบอกว่า บ่อบาดาลของรัฐเนี่ยมันต้องใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ เพราะขนาดท่อระบบสูบเนี่ยไม่สามารถใช้เครื่องที่ชาวนามีอยู่ได้ ตรงนี้เวลาเราจะเจาะแต่ละพื้นที่เรามีการสำรวจหรือว่าหารือกับพี่น้องประชาชนก่อนไหมคะทำไมมันถึงใช้การไม่ได้อะค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยคงทำมานานแล้วพอสมควร
อ่า
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานเนี่ยสภาพในอย่างในในที่เป็นข่าวเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้อนุมัติอะไรเช่นนี้แน่นอนการที่จะมีการเอ่อเข้าไปขุดเจาะหรือว่าดำเนินกิจการอย่างเช่นนี้ได้เนี่ยอันดับแรกเลยต้องมีการขอร้องขอจาก
อืม
องค์กรปกครองท้องถิ่นหรือหน่วยที่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก่อนเพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยไม่สามารถที่จะเอางบประมาณหรือว่าไปดำเนินการได้นะครับต้องดูว่าจากต้นเรื่องเนี่ยใครเป็นคนขอเข้ามาแล้วเมื่อขอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับมีการขอให้มีการดำเนินการในลักษณะใดแล้วกรมน้ำบาดาลเนี่ยได้เข้าไปดำเนินการอย่างไรเพราะต้องเรียนว่าเวลาเข้าไปดูแลเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วนการก่อสร้างก็จะเป็นส่วนหนึ่งแต่พอพ้นหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยนะครับกรมน้ำบาดาลก็จะโอนถ่ายสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือเทศบาลในการที่ดูแลเพราะว่ากรมน้ำบาดาลเนี่ยเราไม่มีงบประมาณในการที่จะเมนเทนหรือว่าดูแลระบบเหล่านี้เรามีงบประมาณในการก่อสร้างให้แต่ว่าผู้ใช้น้ำแล้วก็องค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับไม้ในการดูแลต่อฉะนั้นในกรณีที่ที่เป็นปรากฏในข่าวตรงนี้เนี่ยคงต้องไปดูว่าเงื่อนไขในการดูแลนะครับองค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
มีการตกลงกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลอย่างไรนะครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยผมเรียนได้เลยว่าเรามีงบในการเรียกว่าก่อสร้างแล้วก็ดำเนินการให้ในช่วงหนึ่งปีแรกพอพ้นหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยจะต้องเป็นอำนาจการถ่ายเราจะต้องถ่ายโอนไปให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นเพราะมิฉะนั้นแล้วแต่ละปีเนี่ยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะต้องแบกรับภาระมหาศาลเลยนะครับซึ่ง
อืม
บางครั้งองค์กรปกครองท้องถิ่นแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ใช้น้ำเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมในการที่ช่วยเราดูแลด้วยนะครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าเจตนาที่ให้สัมภาษณ์และก็มีการออกข่าวเมื่อวานนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปดำเนินคดีหรือว่าจับกุมเอาเรื่องกับคุณพิมรี่พายอันนี้ยืนยันนะครับ
ในในทางตรงกันข้ามเลยนะครับผมเองก็ต้องชื่นชมเพราะว่าคุณพิมรี่พายก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับจะสเกลใดก็แล้วแต่จากการที่พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์นั้นผมถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าต้องต้องโทษสื่อบางแขนงที่นำเสนอข่าวนำเอาคำพูดของผมเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไปแปลความหมายแล้วก็ไปพาดหัวเพื่อเพียงให้บางคนเนี่ยที่ไม่มีเวลาอ่านเนื้อข่าวเยอะจะอ่านแค่ไม่กี่บรรทัดเนี่ยการโปรยหัว
อืม
ค่ะ
ข่าวเนี่ยแล้วก็นำไปเป็นดราม่าซึ่งถ้าหากว่าไปอ่านในเนื้อข่าวก็ไม่มีตรงไหนเลยที่ผมพูดบอกว่าผมจะไปดำเนินการดำเนินคดีอะไร นะครับเพราะว่าสื่อมวลชนมีการถามเท่านั้นเองผมก็ตอบคำถามแล้วก็เอาคำพูดของผมไปปะติดปะต่อซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ
ครับ ครับครับอ่ะขอบคุณมากนะครับคุณ Varawut รบกวนเท่านี้ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ